ในบ้านเราแต่ละปีก็จะมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำประมาณ 4,000 คนนะคะ แต่ว่าน้ำท่วมในขณะนี้ก็ทำให้มีผู้ประสบภัยจำนวนมาก ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเจ็บป่วย ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้สะดวกค่ะ การพัฒนาการแพทย์ฉุกเฉินทางน้ำโดยอาศัยการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน ระหว่างทางสพช.กับกรมเจ้าท่า ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการสามารถช่วยชีวิตผู้ประสบภัยได้ ติดตามจากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ค่ะ
ทันทีที่มีอุบัติเหตุทางน้ำเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่าและเครือข่ายอาสาวารี ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางน้ำและการประถมพยาบาลเบื้องต้น ก็จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมๆกับประสานงานไปยังศูนย์ความปลอดภัยทางน้ำกรมเจ้าท่า สายด่วน 1199 และศูนย์สั่งการนี้ก็จะประสานต่อไปที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ผ่านสายด่วน 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือจากสถานพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียง ในการส่งทีมแพทย์และพยาบาล เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที การจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการทำงานภายใต้แผนบูรณาการร่วมกันของทั้งสองหน่วยงาน เพื่อลดอัตราผู้เสียชีวิตทางน้ำให้น้อยลง
กรมเจ้าท่าเราเองเนี่ย เราก็ มีความชำนาญในด้านทางน้ำเท่านั้นเอง แต่ในขณะที่เราช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นไปแล้วเนี่ยพอขึ้นบกไปแล้วเนี่ยใครล่ะที่จะเข้ามาช่วยนะครับเรื่องนั้นก็คือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินกับ โรงพยาบาลต่างๆ ที่เขาจะต้องเข้าร่วมกับเรา
จำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำที่สูงขึ้นถึงปีละกว่า 4,000 คน ประกอบกับสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทำให้มีผู้ป่วยวิกฤตทางน้ำและมีอุบัติเหตุจมน้ำเพิ่มสูงขึ้น การซ้อมแผนให้ความช่วยเหลือร่วมกัน จึงเป็นเรื่องที่จำเป็น
เราคาดหวังว่าพอซ้อมเนี่ยเจ้าที่ทุกคนที่ทำงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉิน นะครับซึ่งอยู่ตามโรงพยาบาลหรืออยู่ในองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เขาทำงานอยู่เขาจะรู้ว่าจะติดต่อประสานงานกับกรมเจ้าท่าไงไม่ใช่มีอะไรก็โทรหาเลขาธิการรองเลขาธิการเราก็โทรไปหาท่านอธิบดีไม่ใช่ระดับปฏิบัติพื้นล่างเนี่ยเขาต้องรู้ว่าการติดต่อประสานงานกันเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากลำบากเลยเป็นเรื่องปกติที่สามารถทำได้ คนที่อยู่ข้างล่างก็รู้ว่าการจะเอาเรือออกไปรับการจะช่วยเหลือเนี่ย เป็นเรื่องที่ตกลงเอาไว้เรียบร้อย
แม้ขณะนี้จะมีเรือจากภาคเอกชนและมูลนิธิต่างๆ เข้าร่วมเป็นเครือข่ายกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกว่า 100 ลำ แต่ก็ยังมีไม่เพียงพอสำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย และผู้ประสบภัยทางน้ำในพื้นที่ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะพายุดีเปรสชันไหถางที่เข้าไทย รวมถึงการได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนเนสาดที่จะเข้าประเทศเวียดนามในอีก 3-4 วันข้างหน้าซึ่งจะส่งผลให้มีฝนตกหนัก และอาจทำให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ทั่วถึง จึงเสนอให้รัฐบาลเร่งหามาตรการเข้ามาช่วยจัดการอย่างเร่งด่วน Siriporn Kitprakob ไทย PBS รายงาน